Congress.
สวัสดีค่ะ พี่ๆทุกคนหรือน้องๆทุกคนที่กำลังเตรียมสอบ TEDET นะ เราจะเจอปัญหาปีนี้ก็คือว่าเราต้องทำระบบ การ ระบายคำตอบให้ถูกต้อง เราจะไม่ผิดนะ TEDET อธิบายมาแล้วว่าปีนี้จะมีกระบวนการฝนข้อสอบที่แตกต่างไปจากทุกปี สมมติวิชาคณิตศาสตร์ลูกหาคำตอบได้ แปดศูนย์แปด สิ่งที่ลูกต้องทำคือลูกต้องเอาหลักหน่วยมากางตรงนี้ ที่หลักหน่วย หลักสิบ และหลักร้อย เข้าใจไหมคะ แล้วคุณก็เขียน แปดศูนย์แปด ในช่องนี้ให้เรียบร้อย ต่อไปลูกต้องมาฝนตรงนี้ลูก ฝนที่แปด ศูนย์ ฝนให้แบบดีด้วยนะ แปดศูนย์ แปดศูนย์แปด เป็นอันว่าเสร็จพิธีข้อนี้ สรุปคุณไปทำข้อเจ็ดแล้วคุณได้คำตอบคือหก ลูกต้องมาเขียนหลักหน่วยคือหก แล้วลูกก็ต้องมาฝนไอ้เลขหกตรงนี้คือหก โอเคไหมไม่ใช่ไปเขียนหกในหลักร้อยนะ ไม่ได้ ต่อไปคุณหาคำตอบได้ข้อนี้คือสี่สิบสมมติ ลูกจะเขียนสี่สิบแบบนี้ ไม่ได้ ลูกต้องลบ ลูกต้องเขียนสี่สิบแบบนี้ ทีนี้พี่จะบอกให้คุณต้องพาไม้บรรทัดติดตัว ระหว่างข้อเกิดอะไรขึ้น งงเลยดิเส้นก็บางเหลือเกินให้เรามาเส้นบางเหลือเกินใช่ไหม โอ้ไม่นั้นเดี๋ยวเรากาผิดข้ออ่ะถูกไหมคะฉะนั้นแต่ข้อแปดเนี่ยกาแบบนี้ให้ชัด <laughs> สี่สิบสี่อยู่นี้ สี่ แล้วก็ศูนย์ เป็นอันเสร็จพิธี เห็นไหมวิชาคณิตทำแบบนี้ แต่ วิชาคณิต เป็นแบบนี้นะ แต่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  วิชาวิทย์ วิชาวิทย์ตอบมากกว่าหนึ่งข้อแต่มันไม่ได้มีหาคำตอบใช่ไหมลูก มันมีห้าข้อทำยังไงดีนะ อ่ะ มาดูสไลด์ใหม่ของวิทย์แล้วกัน มาดูคณิตนะ คณิตเหมือนเดิมถ้าลูกวงไม่เรียบร้อยคำว่าวงไม่เรียบร้อยความหมายคืออะไร โอ้เดี๋ยวขอรับอีกสามคน ลูกวงไม่เรียบร้อย ไม่ใช่ระบายสีสิไม่ใช่วงเขาเรียกระบายสีแบบแบบเนี้ย อ่ะซูมซูมซูม
แบบลบแล้วรอยไม่ออกดี
ลบแล้ว เออลบแล้วรอยไม่สะอาด พี่พลาดมากเลยพี่ไม่รู้ว่าเขาโหดขนาดนี้พี่ได้ส่งยางลบอย่างดีไปให้พวกคุณทันอีกไหมเนี่ย
ยางลบที่ลบกระดาษแล้วกระดาษแหก
ไม่ไหวเนาะโอ้มันไม่ไหวอ่ะ
มันระบายใช่ไหม
เออเอาเอาเอาเรานี่เราซูมให้ดูกันเลยทีนะลูกไม่เอานะทีเด็ดบอกว่าแบบนี้ฉันไม่ให้นะคะ พี่คะทำไมมันโหดอย่างนี้ช่วยบอกเราหน่อยสิ
อยากจะถามว่า ถ้าคุณถ้าคุณจะออกอย่างนี้คุณไม่ส่งยางลบกับปากกาให้พวกเราเลยเหรอคะ
<laughs> ตอบไม่ได้เพราะมันคือเป็นการหาอัจฉริยะเข้าใจไหม เออมันเป็นการหาอัจฉริยะของประเทศไทยยกเว้นว่าคุณจะทำข้อสอบได้แล้วคุณต้องมีศิลปะและคุณต้องมีไหวพริบในการทำข้อสอบ
มัน แล้วมันจะลบ
อ่ะมา เหมือนเดิมถ้าลบไม่สะอาดคุณไม่สามารถทำได้เขียนคำตอบแต่ระบายคำตอบผิด ก็ไม่ได้อ้าวอ้าวให้มันรู้กันไปคุณหาคำตอบถูกคือเจ็ดเซเว่น ลูกไปวงที่สี่คุณก็ไม่ได้คำตอบนะจ๊ะ ไม่ได้คะแนน ได้คำตอบที่เราแต่ไม่ได้คะแนนทีเด็ด อ่ะคณิตเข้าใจหมดหรือยังนี่คือคณิตอ่าที่ถูกต้องคืออิมจวยวงถูกแล้วคุณต้องมาวงที่เลขเจ็ด อ่ะพี่ทดลองให้
เอาไว้ชีวิตไป
คำตอบลูกหาได้ เจ็ดร้อยเจ็ดร้อยสิบแปด
ครู
ใครลองวงให้พี่ดูซิซิมี่ยูวงช่องเจ็ดข้อเจ็ดให้หน่อยซิคุณได้เท่าไหร่
แป๊บนึงครูขอซูมก่อนขอซูมก่อนแป๊บนึง
ซูมได้ไหมอ่ะอิมจวยช่วยหน่อยอ่ะ
แป๊บนึงครูแป๊บนึง
ตอนแรกก็เขียนก่อนเจ็ดศูนย์แปดใช่ไหมอ่า
อ่าเดี๋ยวโอเคครูหนูซูมแล้วมา
เดี๋ยวให้อิมสวยช่วยข้อนี้เจ็ดศูนย์อยู่ไหนอิมสวย
เจ็ด
ศูนย์อ่ะ
ศูนย์
แปด
แปด
ถ้ากามาแค่นี้ไม่ให้คำตอบต้องกาให้เต็มให้เข้มให้อยู่ในวง
ครูคะใจเย็นนะครูนี่นี่มันอันนี้มันมันเลื่อนขึ้นค่ะ
<laughs> ใช่ไหม เข้าใจตรงกันไหมลูกพระแพงพี่บัวพี่โร่พี่พิมพ์ซิมมี่อัญชัดอิมจวย พี่ฟานโปเต้พี่เหมืองยาย่า อาชิ
คือหนูก็ระบายแบบนี้ใช่ไหมคะ
โทกี โทกีได้ไหมลูก ได้นะบาล็อกได้ไหมบาล็อกกัสพี่แพนเค้กพิสต้าโอเคไหมกิมหงพี่แคนพี่แคนไหวไหม ไหวนะพี่แหวนอุงอิงยูริโอเคไหมยูริ
หนูจะทาอืม
อ่าพี่โอน happy birthday ให้คุณแล้วนะคะเมื่อคุณไม่ขอเป็นสิ่งของก็โอนเงินไปให้คุณแล้วพี่ซอได้ไหมแชมป์พี่เออหนูมิ้งหนูมิ้งไหวไหมลูกหนูมิ้ง อ่าวงเหมือนอิมจวยวงแบบนี้ไม่ได้นะคุณต้องวงให้อยู่ในวง นัดนัดได้ไหมนัดได้ไหมโอเคอาต้าได้ไหมลูก อาต้า อาต้าได้นะพี่เนเน่ได้ไหม
อ่า
ได้นะคณิตนะนานาได้ไหมลูก
ได้ค่ะ
รอบนี้วัดโหดสุดๆคิดคำตอบถูก เขียนผิดวงผิดก็ไม่ได้คะแนน แม่เจ้าเอลิน่าเอลิน่าเข้าใจไหมลูก
เข้าใจ
เยี่ยมค่ะพี่พรีมพรีมได้ไหม พริมตอบพี่หน่อย
ครับ
ได้ค่ะได้
ครับผม
ได้เตชัดได้ไหมลูก เตชัด เตชัดสมัครหรือเปล่า ฉันบอกผมไม่แน่ใจสมัครหรือเปล่านะผมชิวๆโอเคคณิตศาสตร์จบนะ
ครูคะหนูขอแคปไว้ก่อนนะคะเผื่อแบบมันมันเป็นคำตอบ
<laughs> ลูกไม่ต้องแคปเดี๋ยวพี่ส่งพี่ส่งไฟล์ให้หนูจะแคปก็ได้เอาที่หนูสบายใจ ต่อไป
ผมว่าคุณเวียดนามน่าจะทำเลยนะ
เออ ลบคำตอบเดิม
วีน้ำดูดวง
ระบายไม่สะอาดไม่ได้อีก ที่รัก
ใช้ปากกาก็ไม่ได้อีก
อ่ามาดู เขียนคำตอบและ ระบายคำตอบผิดก็ไม่ได้คำตอบหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยอยู่ต้องใส่ให้ตรง
แสดงว่าไม่มีหลักพันใช่ไหมคุณ
ไม่มีสบายใจได้ถ้าหลักพันยังตาลายแน่นอน ฉะนั้นปัญหาของปีนี้คือ ทำไม่ทัน อย่างหนึ่งแล้วคณิตศาสตร์ สองเสียเวลาวงอีกโหดไหม
โอด
ฉะนั้นแนะนำค่ะ ลูกทำสองอันดินสอนี่พี่น้ำแนะนำดินสอมารีวิวค่ะดินสอลูกทำ หัวแหลมไปหนึ่งอันไว้ไปคิดหาปากกาหรือดินสอหัวแหลมไว้ไปคิด และเอาหัวป้านไว้ไปวง ขีดครั้งเดียวแล้วมันป้านเลยเข้าใจไหม เข้าใจพี่น้ำไหม
ซื้อต่อได้ไหมครับ
ซื้อต่อเออพี่ทำยังไงพี่ส่งดินสอไปให้ลูกทันไหมเนี่ยกี่วันเนี่ยอังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ทันไหม นี่คุณดูสิ
ทำอยู่แล้วผมอยู่ล่องงูนี่
นี่คุณดู นี่คุณดูสิคือคุณต้องหาหัวป้านแบบเนี้ยหนึ่งอันและคุณหาหัวแหลมหนึ่งอันหัวแหลมไว้คิดคำตอบ ไว้เขียนหรือคุณหาปากกาไว้ทดก็ได้ เนี่ยหนึ่งอันแล้วคุณต้องหาไอ้หัวใหญ่ๆแบบเนี้ยหนึ่งอันลูก โอเคไหม เพื่อให้คุณประหยัดเวลาอะไรนะจ๊ะ
ก็ครูครูช่วยไว้ก่อนนะครู หนูหาหน้าจอครูไม่เจอ
พี่แคปไปให้พี่ส่งไฟล์ไปให้แล้วในไลน์กลุ่มทุกกลุ่มเลยเดี๋ยวพี่จะส่งรายละเอียด
โอเค
โอเคอุสมีเพิ่งมาอุสมีจะเข้าใจไหมเนี่ย อ่า ต่อไประบายไม่ตรงช่องไม่ตรงแถวไม่ได้ ฉะนั้นสิ่งที่เขาให้เตรียมอุปกรณ์ที่ใช้ในการสอบมีอะไรลูก ปากกาดินสอยางลบ ดินสอต้องเป็นสองบีนะคะยางลบและขบเหลา
คือถ้าเราจะใช้ เอช ดี คือเขา เขาก็ไม่ได้ใช่ไหมคะ
ต้องเข้มแต่พี่บอกว่าพาไปมากกว่า สอง บีได้เหมือนอันเนี้ยพี่เป็นคนเขียนเบาใช่ไหมลูกพี่ก็จะใช้ดินสอ
อี หนึ่งปีได้ไหม
อี อี พี่จะใช้ อี อี ไปเลยเพราะว่าพี่เป็นคนเขียนเบาพอเขียนเบาเสร็จเนี่ย
แบบ อีอีที่ไว้แบบถมถมภาพอะคะ
ใช่เพราะอะไรถ้าใครเขียนเบาลูก สอง บี ก็ยังเบาถูกไหมคะแต่ว่าต้องเบาๆเนาะ ทีนี้คณิตจบไปแล้วความยากอยู่ที่คณิตต่อไปมาดูวิทย์ วิทยาศาสตร์ เหมือนกัน สมมติข้อนี้ตอบได้มากกว่าหนึ่งข้อที่รัก วิทยาศาสตร์เนาะ ข้อนี้คุณตอบข้อ สองสามสี่สมมติ อ่ะนี่ไง อ่ะสมมติตอบสามสี่ห้าเหมือนเขาเลย ลูกก็แค่วงสามสี่ห้าแล้วก็ผลให้มันเต็ม
ครูครับรอบนี้มีบอกข้อไหม ว่าจะกี่ข้อ
เขาไม่บอกเราอ่ะ เข้าใจไหมอืม
เศร้าทำไมถึงทำแบบนี้อ่ะคือปีคือทำไมต้องเอาแบบปีนี้ยากด้วยอ่ะ
เขารู้ว่าเด็กอัจฉริยะต้องทำให้มันยากขึ้น
เรื่อง
โอ้เฉพาะปีนี้วะ
แล้วก็แบบ เฮ้ยถ้าถ้าอยู่ๆแบบมาหักมุมตอนสุดท้ายแบบเราเราตอบเกินเราเราตอบไม่เราตอบไม่ครบอย่างเงี้ยคือเราจะเจ็บใจมากเลยอะทั้งที่ตอนแรกเราอ่ะก็แบบคิดว่าจะตอบข้อนี้อยู่แล้วแต่ไม่ตอบดีกว่า
ใช่ ใช่
คุณมีน้ำเอ่อใช้ปากกาเหรอครับ
อ่าเราใช้ปากกาเขียนก็ได้ตรงเนี้ยมันไม่สแกนอยู่แล้วแต่มันจะสแกนตัวนี้ค่ะเวลามันสแกนนะลูก ระบบจะสแกนตัวนี้มันไม่ได้สแกนตัวเลขเพราะตัวเลขคนลายมือมันไม่ชัดแต่วิทยาศาสตร์ค่ะคุณเหมือนมีหนึ่งถึงห้าข้อคุณตอบข้อสี่คุณก็กาข้อสี่ตรงนี้
งั้นผมไม่เขียนตรงนั้นก็ได้ใช่ไหมครับ
ตอบข้อ เขียน เขียนต้องเขียน เพราะไม่นั้นคุณผิดอ่ะเข้าใจไหม เขียน คุณเขียนสี่แล้วคุณก็วงมันไม่พลาด แต่ถ้าคุณไม่เขียนแล้วคุณวงคุณพลาด สมมติคุณมาทวนอีกข้อทั้งหมดข้อนี้ตอบสองกับสี่ ลูกก็เขียนเลขสองที่ช่องสองลูกเขียนเลขสี่ที่ช่องสี่ แล้วลูกก็ ปีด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 ไปแต่ถ้าลูกว่างไม่เขียนอยู่ๆลูกวงลูกมาทวนยากไหม
ยาก
ยาก นึกภาพออกไหม ฉะนั้น
นึกออก
อุสมี่คุณเข้าใจไหมปีนี้คณิตนอกจากคุณจะทำถูก คุณต้องกาให้ถูก อ่ะสุดท้ายก่อนทำความเข้าใจกัน สมมติข้อนี้คุณคิดได้ แปดสิบเจ็ด ข้อเจ็ดคุณจะกายังไง อย่างแรก
เอาแปดไว้ตรงกลางแล้วก็เจ็ดไว้ด้านหลัง
เอาแปดไว้หลัก เอาแปดไว้หลักร้อยแล้วหลักหน่วยหลักหน่วยคือเลข
สิบ อ่ะแปดไว้หลักสิบไหมอ่ะ
หลักสิบได้ไงเออเออหลักสิบหลักสิบพี่โทษทีแล้วเจ็ดก็หลักหน่วยใช่ไหมตายแล้ว
ใช่แล้วก็
ตายแล้ว
วงที่เจ็ดวงที่แปด
อ่าแล้วก็คุณมา เลเวลแปด แล้วก็เลเวลที่เจ็ด
เออแล้ววงออกนอกได้ไหมอ่ะ
ก็ต้องพยายามให้สวยอะลูก ล้ำได้นิดหน่อยแต่แบบอย่าล้ำเกินอะนะเข้าใจ โอเคแล้วถ้าเป็นวิทยาศาสตร์ล่ะข้อนี้ตอบห้าคุณก็มากาข้อห้าหนึ่งข้อถ้าข้อนี้ตอบหนึ่งสามห้าลูกก็มาวงทั้งหนึ่งสามห้า เขียนหนึ่งสามห้าแล้วก็กาหนึ่งสามห้าแล้วก็ เขียนหนึ่ง สามห้าเขียนเสร็จแล้วก็มาวงกลมแล้วก็ข้อห้า ไหวไหม เอาสิ เอาสิ ทุกคนสู้ไหม
ไม่ใช่ สู้
สู้เบาๆไม่เอา
สู้สู้
สู้แบบนี้
ไม่ใช่แค่ เก่งอย่างเดียวต้องระบายให้ถูกด้วย คุณแม่น้ำจีนเดชสอบวันอาทิตย์ใช่ไหม
ใช่ เดี๋ยววันอาทิตย์
แล้วเรียนคลาสการันตีไหมอะ
หยุดให้ค่ะ หยุดให้พวกคุณปลอดโปร่งเลย
เออ
อ่า สู้ไม่สู้
โซ่
เสียงเบามากเลยอ่ะ
ทีเด็ดได้ คือหนูเห็นในแชทอะคือมีคนบอกว่า ทีเด็ดทำทำ ทีเด็ด ทำไมทีเด็ดต้องแทงใจกันแบบนี้ คือเขาไม่ได้เอาเขาไม่ได้แทงใจเขาเอามีดมากรีดเราเลยค่ะ
อีกอย่างชัด
อ้าว
กรีดไปถึงหัวใจจนทะลักออกมาเลยอะ
โอ้โห ฟังพี่น้ำนะ พี่มั่นใจว่าทุกคนทำได้ ขอให้คืนวันเสาร์คุณนอนให้เพียงพอ เชื่อพี่ คุณฟังเพลงให้สบายใจ คุณสวดมนต์ให้สบายใจ คุณละหมาดให้สบายใจ แล้ววันอาทิตย์มันจะเป็นของลูก คุณเชื่อพี่ พี่เชื่อว่าทุกคนทำได้ ถ้าคุณผ่านหนังสือ TEDET ป หกหนาๆแบบนี้มาได้ เราทำย้อนไปขนาดนี้ ไม่มีคำว่าตาย แค่มีคำว่าได้ที่เท่าไหร่เท่านั้นเอง โอเคไหม
มีคำไม่มีคำว่าตายมีแต่คำว่ามรณะ
ไม่เอา ซิมี่พูดใหม่ มีแต่คำว่าชนะ พูดใหม่
มีแต่คำวิน
ไม่เอา พูดใหม่ ขอเข้มแข็ง
มีแต่คำว่าชนะ
yes เก่งมากค่ะ